เอาเลยสารวัตรสืบชุดสืบนี่นา
ครับ จริงมีท่านเสด็จครับผมก็พามาก่อน
มีทั้งสืบ อย่าหาแดก เหมือนทำเดิม ไอ้เรารู้หมดอ่ะเมื่อคืนนี้เราสั่งตำรวจกองปราบไปนอนรอนายที่บ้านปราจีนอยู่บ้านนายหมดแล้ว
ก็ขอโทษด้วย
นายมากันสี่คน เนี่ยในทำได้เนี่ยมีหมด แล้วแกมมี่เราติดต่อไปแล้วด้วยเขาถอนใบอนุญาตนายตั้งนานแล้ว
คือชื่อน้องคนนี้
ฮะ
ชื่อ
เดี๋ยวก่อนหนูอยู่แกรมมี่เหรอ หนูชื่ออะไร หนูรู้จักพี่ตีไหมพี่ตีอ่ะกิตทอมัสรู้จักไหม
เกต เออ
น่ะรุ่นพี่พี่ พี่ถึงถามน้องว่าน้องอยู่แกรมมี่เหรอ
ไอ้กิจมัน อยู่ด้วยกัน เราเนี่ยเพื่อนไอ้เต๋อเต๋อมันตายไปแล้วแต่นี้เราเป็นเราเรา
เดี๋ยวนะ
รถเนี่ยเป็นรถของเรานี่หว่าชื่อเราใช่ไหม แล้วทำไมไม่ออกมาเราไม่มา มาตรวจ
ค่ะ
ยิงข้างไหนไม่มีนี่เห็น
ค่ะแล้วได้ยินเสียงนายทะเลาะก็เลยเดินเข้าไป
ไม่อย่ามาทำอย่างนี้โอยหาเขาขาย ราดหน้า
แล้วทำไมน้องไม่ลงมาเองอ่ะ
ฝรั่งแม่ง เออ
ทำไมหนูไม่ถ้าหนูเจ้าหน้าที่แกรมมี่ทำไมหนูไม่ลงมาเอง
เราก็แสดงตัวดิ ไอ้นี่มันแสดงตัวนี่
อันเนี้ยเขาเขาเรียกว่ามิจฉาชีพค่ะ เขาไม่ได้เรียกเจ้าหน้าที่แกรมมี่
อ่า นี่เราติดต่อแกมมี่เขาบอกเมื่อคืนเนี่ยทางทางหัวหน้าคุณหรือไงเนี่ยแม่งฝ่ายไอ้ลิขสิทธิ์โทรติดตามปิดโทรศัพท์หมด
ถ้าถ้าสมมุติว่าพี่
เมื่อคืน มีปัญหาแล้วก็ผมก็ขอโทษเฮียนะ
เราไม่ได้เฮียเราชื่อพลตำรวจตรีวิทยา
ไม่ผมขอขอขอโทษอีกทีครับ ที่ ใจ เฮีย
เราบอกแล้วว่านายก็แสดงมาดิ นายนายก็แสดงนายอยากแสดงอะไรนายก็แสดงดิว่าไอ้เนี่ยไอ้หาฝรั่งแม่งฟังเพลงห้าสิบปีแล้ว ที่กลับมารู้ไหมกฎหมายจะหากินนี่มันถูก ใช่ไหมเพลงห้าสิบปีแม่งมีลิขสิทธิ์ไหม มีไหม อ่ะ
ความที่ผ่านมาผมก็ จะกลับ
มันจะกลับอยู่แล้ว นายมาพูดกับลูกสาวเรา นี่ลูกสาวเรามาจากสิงคโปร์ เราให้เขามาดูเพราะว่าจะมาช่วยว่าไม่ใช่ร้านเราหรอกเราเป็นเจ้าของตึก
คือจากซื้อพื้นที่ไว้แล้วครับ
นี่เขามาเช่า เออ
พี่ขอชื่อน้อง
นานแล้ว
นี่นี่ก็ให้กับสารวัตรสืบไนี่ครับผมประสานให้สารวัตรสืบไปแล้ว
อ่า
เอกสาร
ให้ให้ถ่ายรูปเพิ่มเรียบร้อยหมด
แล้วไอ้สามคนมีมากับใคร เออใครบ้าง
ก็ไม่มีใครแล้วนะครับก็มีแค่แค่เด็ก
ไม่มีมี
คุณอยู่แผนก
น้อย
แล้วคนเมื่อเมื่อวานเนี้ยค่ะที่เสื้อส้มที่พี่ที่มากับพี่ด้วยคือใครคะ
แค่เด็ก คนเมื่อวานใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่มาอีก
น้องอยู่แผนกอะไรคะ
เอ่อผู้รับมอบ department ค่ะ ผู้รับมอบอำนาจ
เนี่ยมันมีทีมสามคน
ถ้าถ้าถ้าไม่มีชื่อพี่ส่งให้แกมมี่นะให้แกมมี่แกมมี่เขาดำเนินคดีกับน้องนะเพราะน้องแอบอ้างนะ
ตอนนี้เอกสารให้ให้สารวัตรสืบไปแล้วครับ
อ่า ค่ะเข้าใจค่ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันจะส่งให้แกม
ให้ให้ให้
แล้วถามว่าไอ้หักแกมมี่มันมาเกี่ยวอะไรกับเพลงฝรั่ง
มี่เขาค่ะ นะคะ
แม่ส่งให้ให้คุณกิตเลยก็ได้นะ
ไม่ใช่เราถามเลยนะ
ใช่
เรียนคือมันเป็นตรวจตรวจสอบที่ร้าน
ตรวจสอบอะไรอะไรตรวจสอบทุกร้าน
สอบที่ร้านแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะคือเขามาขายสิทธิ์ด้วย
ฮะ
เขามาขายใบสติกเกอร์
ได้เอามาให้พี่เขาดูก่อนนะคะว่าจะมาขาย
ไม่ใช่ไม่ได้มาแบบนั้น
มีตอนที่เปิด
ไม่ได้มาแบบนั้นไม่ได้มาเอาคนก็มานั่งดูก่อน ไอ้เกลือดำ นั่งดูก่อน มันมีอยู่ในนี้หมด แล้วนายแล้วระบบนายเห็นไหม นายปรีมาหาเราเนี่ย นายต้องรู้จักชื่อเรา
เข้าใจ
เราไม่ผิดนะ เนี่ยเราไม่ได้พูดเล่นนะ ตำรวจเราไม่ได้สาบานหลวงปู่คำพันธ์นะเมื่อคืนเนี่ยนายหงายท้องมาแล้วนายวิ่งมาหาเรา แล้วนายเนี่ยไปชกกับเขาที่พัทยา พัทยาเนี่ยเขาไม่ให้นายเข้าแล้ว
พัทยาไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่มี
ไม่มีอะไร
เพราะผมเขตนั้นผมไม่
คือ
อ่าในเวรเราเป็นรองผู้กำกับสืบอยู่
ได้ไป ไม่ได้ไปเลย
อยู่พัทยาเขาบอกนายชื่อนายเขารู้หมด นายไม่กล้าเข้าพัทยาแล้วตอนเนี้ย จะชกกับเขาด้วย ก็จะมีเรื่องแบบนี้จะมาล่อเราเมื่อคืนเนี้ยที่เราด่าที่เราด่าเนี่ยเพราะอะไรนายมานายมาที่เราไม่ชอบเพราะว่าอะไรนายนายรู้ไหมว่าอะไร ที่เราพูดนายอย่าหาแดกเนี่ยเรื่องจริง
คือผมเรียนนาย
เราเป็นตำรวจมาสามสิบกว่าปีนี่นะ
ในการคือ
คนติดคุกพวกเราเนี่ยหมื่นกว่าคน
ผมทำงานมานาน
เออนั่นทีมนี่
ทีนี้ผม
นี่นี่
งานคือผมบอกผมจะบอกนายว่า
ทีมหนักๆของเรานี่นะเรายังไม่ได้ปล่อยมานะ เนี่ยผู้จัดการหารพลเนี่ยเฮียฉันจะเอาตอนแรกจะเอาล่อแล้วเมื่อคืนเนี่ย นี่เรายั้งไว้ก่อนเอาไอ้เอาไอ้ทีมกองปราบมาก่อนตามไม่เจอ นายต้องรู้ดิหาหัวหินนะไม่ไม่ใช่เรื่องที่นายจะมาเดินชี้ซัวเลอะเทอะ นี่หานายวิ่งเข้ามาใส่แล้ววิ่งเข้ามาใส่เรา เนี่ยตอนนี้แม่งเด็กแม่งแค้นเนี่ยนะลูกน้องเราอ้าวเฮียนายแม่งปล่อยไปได้ไง เมื่อคืนนี้ระหว่างนายกลับบ้าน ปาจีนนายก็น็อก นายมาทำได้ไงอ่ะเราเนี่ยเราไม่ใช่เราไม่เราไม่ได้ไปเบ่งนายนะอยู่ในในในบ้าน ลูกเราวิ่งบอกว่ามาเรื่องอะไรมามาเรื่องอะไรวะเนี่ยมันมีอะไรลิขสิทธิ์ที่อะไร ก๋วยเตี๋ยวราดหน้านี้นะ ฝรั่งนี้ให้ฟังเพลงอะไร ฮะมันภาษาอังกฤษมันฟังเพลงอะไร ก็เพลงภาษาอังกฤษมันมันก็ฟังมันก็เปิดฟังของมัน
เดี๋ยวน้องช่วยชี้แจงหน่อยได้ไหมคะว่าเพลงของลิขสิทธิ์ของแกรมมี่เนี่ยมีอะไรบ้าง
คือ
มีอะไรบ้างเพลงฝรั่งมีไหม
มีอยู่ค่ะ
อ่าเพลงอะไร คุณคุณเป็นเจ้าหน้าที่คุณต้องรู้
อืม
คือเราจะเข้ามาขายสิทธิ์ด้วยอะค่ะ
ไม่ใช่คุณไม่ได้เข้ามาขายสิทธิ์พี่ถึงบอกน้องว่าน้องเป็นเจ้าหน้าที่แกรมมี่จริงๆนะเพราะพี่จะต้องส่งชื่อน้องนะให้แกรมมี่แล้วเขาจะถ้าน้องไม่ใช่เนี่ยเขาดำเนินคดีกับน้องนะน้องก็รู้ว่าแกรมมี่เป็นยังไง
ไม่ใช่แล้วค่ะ
นะคะ พี่บอกไว้ก่อนพี่ไม่ได้ขู่นะ
อยู่ G พาเพนนะคะ ต้องต่อ
ค่ะ แต่อย่าทำอย่างนี้พี่บอกให้เราผู้หญิงด้วยกันน้องอย่าทำอย่างนี้
เออ เขารู้หมดนี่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 เมื่อคืนเนี่ย
แต่ต่อไปเขาเขาจะเอาน้องไว้หรือเปล่าพี่ไม่รู้ นะคะแต่พี่บอกน้องไว้ก่อนว่าอย่าทำอย่างนี้เลยเราคนไทยด้วยกัน
เราสืบ
คุณเขาอยู่ไม่ได้คุณก็อยู่ไม่ได้ อย่าทำอย่างนี้เลยอันนี้มันมิจฉาชีพ
อย่ามาอย่างนี้ไม่เอานะแต่เราพูดไปนายก็ไม่เชื่อเราหรอก
เดี๋ยวก็ไปทำอีก
ก็ต้องรับฟังไว้อะครับ
เออ
ก็ต้องรับฟังไว้ว่านายได้ยังไงผมก็ต้องทำ
แล้วนาย
แต่เห็นเห็นคุณบอกว่าคุณก็มีนาย
เออใคร
ทำไมคุณไม่เอามานายมาด้วยอะคะ
นายนายใคร
ผมก็แค่มีงานมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
ฮะ
ไม่มีอะไรก็
ไม่ใช่นายนายนายใคร
แค่มีญาติมีอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะผมตัวตัวแกมมี่เองผมไม่ได้ไปซื้อหนังสือมา
ไม่คุณคุณโดนถอนไปแล้ว แกมมี่อ่ะ
ผม ผมตัวผมเองใช่ไหมครับ
อ่า
ผมไม่ได้ถือหม้อคนนี้ถือหม้อ
แต่คุณเคยคุณเคยอยู่แกมมี่
อ้าว
คนนี้ถือหม้อ
ไหมคุณเคยอยู่แกมมี่ไหม
คนนี้ อาผมอยู่
ใช่คุณทำอะไรเขาถึงถอดคุณ
ผมไม่เคยรับมอบครับ
ไม่เคยเหรอคะ
ก็ก็มีอะไรก็จดชื่อผมแล้วก็ไปเช็ค
อ้าวแล้วทำไม
พี่เช็คแล้วเช็ค
อ้าวแล้วทำไมเมื่อวานเช็คแล้วเจออะคะ
เช็คแล้วเขาเช็คแล้วว่าเขาเขาไล่คุณออกไปแล้ว
ก็คือ ผมไม่เคยรับมอบครับแกมมี่
ไม่รู้คุณจะปากแข็งยังไงก็แล้วแต่นะแต่พี่บอกคุณว่าอย่าทำเลยคนไทยด้วยกัน
ใจ คือยังไงก็ผมขอโทษที่เมื่อวานผมไม่ดีใช่ไหมครับผมขอโทษทีนี้
เออ
ไม่เราต้องพูดกับนายอย่างนั้นแรงๆเพราะอะไรเราเป็นตำรวจเรารู้ว่าไอ้เหี้ยใครมาแบบมิตรมามาแบบโจร
แต่ว่าผมผมคือเป็นผมไม่ได้มาคือคือลิขสิทธิ์อ่ะส่วนมากจะก็มองหน้ารถแต่ผมอะทำงานนี้
นะ ไม่นายที่บอกคุณคุณเน่เน่เน่
มาสิบกว่าปีครับก็ ครับ
คนมามาดี เขาไม่ส่งคนแม่งมานั่งแดกมาแล้วโทรศัพท์เอ้ย ไม่มีเหี้ยอะไรมีฝรั่งผู้หญิงแก่ๆคนผัดเตี๋ยวอยู่ นะมาเดินลงมาจากรถมาไกลไอ้เสื้อส้ม นะได้เสื้อลายเนี่ยเดินตามเดินมาดูลาดเรา อยู่แหละเราไม่ได้สังเกตหรือว่าอาจจะเป็นผู้หญิงเราไม่ได้สังเกตแต่ปกติแล้วเขาบอกว่าวิธีการคือบางทีเราก็หลุดมาก็ต้องอย่างเงี้ยตลอด ที่พัทยานี่เขาพูดกันเขาลืมเลย
พัทยา
เออพัทยานี่เขาพูดกันหึงเลย
ผมไม่ได้ไป <laughs> จริงๆครับ แล้วก็
แล้วแล้วเขารู้หมดอะเขาถึงบอกอะนี่เกศรินใช่ไหม เนี่ยเขาบอกเนี่ยรถรถเนี่ยเป็นของชื่อเรา มาเนี่ยมาเนี่ย
ท่านผู้การครับเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนได้ไหมครับขบวนถึงหนองพับแล้วครับ
อ้าว ปล่อยไปเออ
ขบวนถึงหนองพับแล้วครับ
มึงพับเออเออไป
ครับครับเดี๋ยวผมไม่ทันครับ
เออ
ครับ
ให้บอกไอ้ชุดสืบอะมามาที่นี่หน่อย
ได้ครับแต่ว่าแต่ว่าเอกสารเอกสารเนี่ยสารวัตรเขาเอาไว้หมดแล้วเดี๋ยวเขาจะตรวจสอบ
เอาทำใจไว้
ทั้งบัตรประชาชน ก็ถ่ายไว้ทั้งคู่แล้วครับแล้วก็เอกสารของบริษัทที่ว่า น้องเขาให้ไว้ไฟเขาถ่ายไว้หมดแล้วครับ เดี๋ยวเขาจะตรวจสอบให้ถ้าเกิดไม่ไม่มีเพียงพอเขาก็ดำเนินคดีครับผมครับ
ค่ะ
ครับแต่วันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวจะจะจะ
เบื้องต้นให้ให้พามามามาขอโทษท่านผู้การก่อนเบื้องต้น
เดี๋ยวพี่ถามหน่อยเพลงฝรั่งสามเพลงอะเพลงอะไร
เป็นเพลงที่ร้องในละครเวทีอะค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ในละครเวทีชื่อเพลงอะไรจำได้ไหมคะ
ค่ะแต่สิทธิ์มัน สิทธิ์มันเยอะอะค่ะ
นั่น
แล้วเมื่อวานเนี้ยแฟนคุณเข้ามาเนี่ยก็ยังไม่ทันฟังอะไรเลย ว่าเป็นเพลงฝรั่งของใครหรือว่ามีลิขสิทธิ์ไหม
ให้ทำอย่างนี้ทำทำไมทำอย่างนี้วะ
คือ
ทำไมทำไมน้องไม่เข้ามาเองล่ะถ้าถ้าสมมุติว่าน้องบริสุทธิ์ใจน้องไม่เข้ามาเองน้องเป็นเจ้าหน้าที่แกรมมี่อ่ะ
หนูยืนอยู่ตรงเนี้ยค่ะแล้วแบบคอยพี่ตำรวจมา
เออแล้ว
ถ้าเกิดมาได้มาพร้อมกัน
อ่ะที่มาที่มากับน้องเนี่ยที่ที่ใส่เสื้อลายๆใช่ไหมใส่เสื้อเชิ้ตหรือเปล่า
นี่เป็นตำรวจใช่ไหม
ใช่ไหมที่หนูรอตำรวจเนี่ย
ลายไม่มี ถ้าลายไม่มีมีแต่เสื้อส้ม
รอตำรวจเนี่ยมาเปล่า
เสื้อส้มก็เป็นผู้ช่วยเป็นอะไร
ที่หนูบอกรอตำรวจอะมาหรือเปล่าตำรวจอะ
ที่ยังมาไม่ถึงค่ะแล้วก็พอดีพี่ได้ยินเสียงนายทะเลาะก่อนก็เลยเดินเข้ารถเลย
เอ่อตำรวจที่น้องว่าเนี่ยชื่ออะไรคะ
คอยพี่หนูคนเนี้ยแหละค่ะแต่พี่หนูยังไม่มา
ใครนะคะ
พี่หนูคนเมื่อกี้ค่ะ ที่มาด้วยกัน
ไอเนี่ยเหรอ
เนี่ยเหรอ
เนี่ยเหรอ
อ๋อ
แต่เขายังไม่มาก็เลยยืนคอยข้างๆ
อืมอย่างนี้นี่เอง
นี่หน้าแม่งรีบเพ่นเลย
ใช่ ก็อย่างเงี้ยแหละ
แกก็ผมก็ผิดเองนะครับผมก็ผิดเองนะส่วนแกก็ทำตามหน้าที่ที่ที่ร้อยเวรเขาให้มาเขาก็มา
ไม่จริงๆน้องเขาต้องเข้าถ้าเจ้าหน้าที่ของแกรมมี่อ่ะเขาต้องเข้ามาดูเอง
ต้องมาเอง
เขาก็ต้องเข้ามาดูเอง
เข้ามาดิทำไมไม่เข้ามาเป็นคนมาติดต่อเองเลย
คุณเข้ามาขอดูเฉยๆเนี่ยเขาไม่ว่าไม่มีที่ร้านนี่ไม่ได้ว่าอะไรคุณเลยแต่อย่าเข้ามาลักษณะตีกินอย่างนี้ไม่ดี ไม่ดีเลย
แล้วนี่ได้ข่าวว่า ทำไว้สามรายแล้วเนี่ย
ตอนนี้คือเห็นว่าผมก็ตรวจสอบก็ให้เขาจดลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว
นะ
ให้เขาตรวจสอบถ้าหากว่าเขามีลิขสิทธิ์ผมก็ให้จด
ก็
เพราะว่าคุณเก็บเดือนละเจ็ดพันเหรอ
เรียบร้อย ไม่มีไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
แล้วคุณไม่เก็บเลยเหรอ
อ๋อ
ไม่เก็บ
ไม่เก็บ
ถ้าถ้า
เลยเหรอ
เลยค่ะ
ถ้าเจ็ดเจ็ดพันนี่เป็นของค่ายอื่นครับ เจ็ดพันเป็นของค่ายเล็กๆครับ
แล้วแล้วคุณคุณเป็นคนเก็บหรือเปล่าล่ะเจ็ดพัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีค่ะไม่เคยเก็บ
ก็มีเขามีพื้นที่อยู่มี ที่เขาที่เขาจดลิขสิทธิ์อยู่
สาบานต่อหน้าหลวงพ่อได้เลยว่าไม่เคยเก็บตังค์ที่นี่เลย
ไม่ใช่ครับ ผมพูดตามความจริงนะไม่มีคำว่า
แล้วที่พัทยาล่ะคะ
ที่พัทยาไม่เคยไปค่ะเพราะหนูเพิ่งรับมอบ
อ้าวแล้วเขารู้ได้ไงตำรวจพัทยา
อ้าว
เออ
รู้จักคุณหมดเลย
เออ